เจอกันเลยแล้วนะครับผมกับกิเลน pg นะครับผมรูปแบบทุนน้อยมาด้วยทุนหกสิบ แอดบูมจะพามาดูกันว่ามีทุนเพียงหกสิบจะปั้นได้ หนึ่งหมื่น จริงๆเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีเครดิตฟรีนะครับในกลุ่มเลยนะครับที่ลิงก์ปักหมุดคลิปนะครับเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลยครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับแอดบูมนะครับผมมาทุนหกสิบครับในวันนี้นะครับผมปั้นมาให้ดูว่า ทำกำไรไป หนึ่งหมื่น จริงหรือเปล่านะครับจำไว้เลยนะครับว่าผมมาแค่หกสิบนะขออนุญาตเล่นความเร็วสักครู่นะครับเนี่ย แตกให้ดูกันเลยนะครับ ที่ผมเล่นความเร็วนะครับก่อนอื่นจะบอกว่าจะให้ดูว่ามันแตก ไปหมื่น ให้ดูกันแบบรวดเร็วกันเลยนะครับมา ทุนหกสิบมาแล้วครับร้อย สองร้อยยี่สิบสามครับผมกิเลนนะครับแนะนำเลยนะครับว่าแตกง่ายมากเพราะว่ามีการคูณตัว y เนี่ยครับสังเกตนะครับว่าจะมีการ y เข้าพอ y เข้าปั๊บ รางวัลอื่นตัว K ตัว J ตัวสิบนะครับมันจะแตกร่วมไปด้วยนะครับแล้วถ้ามีโอกาสเข้า scatter อย่างเงี้ยเข้าแน่นอนนะเพราะว่า y เข้าล้างออกไม่เข้าครับเสียดายนะมาครับไม่เป็นไรนะครับทุนมาหกสิบครับตอนนี้ขึ้นมาสามร้อยหกสิบกว่าแล้วนะครับ เกมกิเลนนะครับแนะนำว่าต้องเล่นกับเว็บตรงเท่านั้นนะครับถ้าเล่นกับเว็บ agent นะครับเขาจะ drop โอกาสชนะของเกมคุณนั้นๆเลยนะครับผมมา ก่อนอื่นนะครับปั่นที่เว็บตรงและมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากแอดบูมนะครับหนึ่งร้อยบาทฟรีๆนะครับผมถ้ากดเข้ากลุ่มนะครับในตอนนี้นะกดเข้ากลุ่มที่แอดบูมปักหมุดไว้เลยนะครับผมในคอมเมนต์นะครับคำอธิบายคลิปนะครับผม ตอนนี้มาแล้วครับที่สองร้อยนะครับผม bet ขึ้นนะครับผม bet ขึ้นมาปั๊บนี่เห็นไหมวายแต่เข้าทีเดียวครับรอ scatter เข้าไหมไม่เข้านะครับ เสียดายมากเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะเนี่ย แตกละอุ้ย scatter มาสามก้อนนะครับแต่ว่ามีแววที่ scatter จะมาแล้วนี่มาแน่นอนขอเถอะ มาไหมไม่ได้ครับ เพราะว่าเน้นรางวัลน้องไปก่อนแล้วกันนะครับผมทุนมาหกสิบตอนนี้มาแปดร้อยแล้วครับสมัครเลยครับผม มันจะเป็นต้องมีทุนหกสิบเหมือนผมก็ได้นะครับ แค่มีทุนหนึ่งร้อยและมากับผมอีกหนึ่งร้อยนะครับกดเข้ากลุ่มไปเลยนะครับเข้ากลุ่มนะครับเพื่อแบบ ติดตามก่อนใครนะครับเวลาผมอัพคลิปหรือว่าผมมาไลฟ์สดอย่างนี้นะครับ จะได้รู้ทันเหตุการณ์มีกิจกรรมให้เล่นตลอดเลยนะครับผมในกลุ่มนะ ปั๊บเนี่ยสองร้อยสามสิบสี่ครับผมเลขสวยมากเนี่ยวายเข้ารัวๆเลยครับเจ็ดร้อย อุ้ยเข้าคนมา สี่พัน แล้วแป๊บเดียวนะครับผม แตกดีมากเลยครับ สี่พันห้าร้อย ผมขอ bet ไปห้าสิบครับผม มาครับปั้งวายเข้าดีวายเข้าดีจะจัดเลยนะครับ ผมชอบมากเลยครับเป็นเกมที่ชอบที่สุดเลยนะครับในตอนนี้นะครับกับกิเลนนะครับผม ทุนน้อยปั้นโหดจริงๆนะ เฮ้ยมาโหดที่สิบครับเรียบร้อยเรามาแตกวายเข้ารัวๆเลย ปึ๊บอันนี้วายไม่มานะได้ยี่สิบก็โอเคครับผมเนี่ยวายเข้ามาแล้วถามหาปึ๊บมาเลย แตกอีกเออห้าร้อยสามสิบสวยครับพันห้า ห้าพันแปดแล้วครับผม ร้อยแปดสิบวายเข้าอีก เฮ้ยอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวนะครับเขาไม่ให้นะเสียดายครับผม ไม่เป็นไรครับ มาต่อครับผมนี่แปดสิบห้า ปังพันห้าครับผมเจ็ดพันกว่าแล้วนะครับผม ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าจะปั่นปั่นที่เว็บตรงเท่านั้นและปีโปรพิเศษจากแอดบูมนะครับกดเข้ากลุ่มไว้ก่อน เพราะอาจจะมีกิจกรรมอื่นก็คือมีการไลฟ์นะครับในช่องแอดบูมไลฟ์นะครับผม มา ใครที่เข้ากดกลุ่มแล้วนะครับบอกเลยว่าได้เครดิตฟรีมีกิจกรรมรับชมคลิปก่อนใครนะครับผม มาครับ มีเทคนิคการเล่นมากมายนะครับสามารถพูดคุยกับแอดบูมได้ตลอดครับผม มาครับห้าสิบแล้วครับ สองจุดห้า ครับผม ไปครับปั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ สี่จุดห้า ครับผม สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ครับผม work มาก ไปครับ เจ็ดจุดห้า สามสิบห้า ครับผม หนึ่งจุดเก้า ครับโอ้โหสิบ ร้อยห้าสิบ เร็วมากครับปั่นเร็วมากนะแต่ว่าถ้าผมปั่นช้าให้ดูนะคือแบบมันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับผม นี่เลยครับเกมกิเลนนะของค่าย พี จี ครับผมเล่นที่เว็บตรงเท่านั้นอันนี้คือปั่นจากเว็บตรงให้ดูเลยนะ สี่แปดศูนย์ครับอีตัวเดียวขอเหอะ <laughs> ยังไม่ได้เลยสักตัวนะได้แต่รางวัลนอกนะครับเฮ้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้มีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์ได้แล้วได้สูงมากเลยครับ ได้ไหมไม่ให้เหรอ เอ้ยนานแล้วนะเนี่ยรอแค่ตัวเดียว ไม่ได้ครับเหมือนจะให้แต่ไม่ให้นะครับผม แปดพันสี่ นะแต่ว่าถ้าจบหมื่นหนึ่งผมก็น่าจะไปแล้วนะครับผมทุนผมมาหกสิบบาท เนี่ยหมดรอบนี้ที่ผมไปเลยแล้วกัน ทั้งหมดสิบเอ็ดรอบครับผม แน่นอนว่าได้หมื่นหนึ่งแล้วแหละปั่นมาตั้งห้าสิบขนาดนี้นะยังไงก็ได้ครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์ติดตามช่องแอดบูมศูนย์สล็อตนะครับฝากคอมเมนต์ขอเล่นเกมได้เลยนะครับว่าอยากเล่นเกมไหนยังไงอะไรนะครับ แจ้งแอดบูมเดี๋ยวจัดให้เลยในเกมนั้นๆนะครับผม เหลือเก้ารอบครับ ต่อครับแปดรอบเจ็ดรอบครับผม นะครับฝากทุกคนทุกท่านด้วยครับที่ดูอยู่ฝากกดเข้ากลุ่มนะครับผมเป็นกลุ่มแอดบูมสร้างมาใหม่นะครับสำหรับฐานลูกค้าเป็นคนที่เข้ามาใหม่เลยนะครับผมเอาใจเลยนะครับตัวเก่านะครับได้ทำการโดนแบนไปเรียบร้อยเลยนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดติดตามแอดบูมสูตรสล็อตด้วยนะครับผมมาได้หมื่นสามนะครับไปก่อนนะครับผม